สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของ nana สาระครับ คลิปนี้ nana สาระก็ยังคงอยู่ในส่วนของโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราเนี่ยใช้ในการตัดต่อวิดีโอสำหรับวันนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการทำวิดีโอตัวนี้ครับ ให้เป็นลักษณะที่เป็นคาราโอเกะโดยที่มีตัวอักษรอย่างเงี้ยครับขึ้นให้คนที่เขามาร้องเนี่ยได้เห็นตัวอักษรแล้วเห็นแถบสีน้ำเงินด้วยอย่างเงี้ยครับที่มันจะเคลื่อนทีละตัวทีละตัว โดยวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับก็คือว่าตัวแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมไฟล์เพลงนะครับ ซึ่งผมเตรียมเป็นไฟล์เพลงตัวนี้ที่ผมได้ดาวน์โหลดมาจากในตัว YouTube นะครับ แล้วก็เตรียมเนื้อเพลงด้วยนะครับ ผมก็จะเตรียมเนื้อเพลงมาประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ โดยวันนี้ผมจะ ทดลอง ให้ดู 3 ท่อนแล้วกันนะครับ และด้วย เพลงนี้เป็นเพลงที่แรปหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีความเร็วหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูกันเลยแล้วกัน อันดับแรกครับให้เราทำการนะครับ เปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมา แล้วเราก็เลือกไปที่ New Project ครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Capture นะครับ เป็น HDV แล้วกดปุ่มโอเคไปได้เลย จากนั้นนะครับผมก็เลือกเป็น HDV 1080p 25 นะครับ ก็คือใช้ frame rate ประมาณ 25 frame rate นะครับ แล้วจากนั้นผมก็กดปุ่มโอเคไปได้เลย รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ พอเรากดปุ่มโอเคขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็มีรูปร่างลักษณะหน้าตา ฝั่งทางด้านนี้เป็นฝั่งทางด้าน preview ดูผลงานนะครับ ตัวนี้เป็นไทม์ไลน์ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการที่เราจะนำโปรเจกต์ไฟล์เข้ามานะครับ โดยอันดับแรกผมจะสร้างพื้นหลังวิดีโอก่อนนะครับ โดยผมจะขอใช้เป็นรูปภาพนะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ตรงนี้เลือก Import File แล้วเลือกไปที่ Desktop นะครับ โดยผมจะใช้ภาพเป็นดอกทิวลิปตัวนี้นะครับ ลากเข้ามาใส่ในตัววิดีโอหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นครับตรงนี้นะครับไฟล์รูปภาพมันไม่เต็มจอ ผมก็จะดับเบิลคลิกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อทำการปรับขนาดรูปภาพให้เต็มจอ กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วลากมุมใดมุมหนึ่งออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้มันเต็มจอประมาณหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะสร้างข้อความขึ้นมานะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะนำไฟล์เพลงเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ นำไฟล์เพลงเข้ามานะครับ ก็คือเพลงตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราลากมาอยู่ในส่วนของ Audio 1เลยนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยเนาะจากนั้นนะครับผมจะทำการขยายตรงส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ มากดที่แว่นขยาย แล้วก็กดตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับให้มันขยายขึ้นมา เราจะได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะใช้วินาทีนะครับ ก็อาจจะประมาณไม่เกิน 30 วินาทีแล้วกันในการสร้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะทำการสร้างนะครับตัวอักษรขึ้นมา เดี๋ยวให้ฟังเพลงดูก่อนนะครับ ช่วงแรก
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had
ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาประมาณสัก 10 วินาทีแล้วกันครับ ผมเลื่อนมาที่วินาทีที่ 10 เนาะ แล้วจากนั้นผมทำการตัดเลยนะครับ เลือกที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ ใครที่ถนัดในการใช้เครื่องมือลัดนะครับ จะกด Ctrl K ก็ได้ครับ เพื่อทำการตัดนะ หรือใครไม่ถนัดเครื่องมือลัดนะครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้ Razor Tool ตัวนี้ครับ แล้วจากนั้นใช้ตัว selection tool นะครับ คลิกตรงนี้แล้วกดปุ่ม delete ออกไป เราจะตัดส่วนข้างหลังออกนะครับ เนื่องจากว่าผมจะทำเพียงแค่นี้แหละวันนี้นะครับ ผมจะย่อตัวนี้ให้เล็กลงหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ขยายรูปภาพครับ ตัวนี้ให้มาอยู่สุดทางด้านตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเนาะ ทีนี้นะครับเราจะมาสร้างข้อความตัวแรกเลยนะครับ ก็คือท่อนแรก อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเปิดมาที่ตรงนี้ คัดลอกท่อนแรกไปเลยนะครับ ผมจะสร้างตรงนี้นะครับ โดยการคลิกขวาเลือก new item นะครับ แล้วก็เลือก title จะเป็นการสร้างนะครับ ตัวอักษรขึ้นมานะครับ ผมจะพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็คือท่อนแรกแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อมันว่าท่อนแรก จากนั้นกดปุ่มโอเคไป พอเรากดปุ่มโอเคไปเสร็จเรียบร้อย มันจะขึ้นกรอบของไฟล์วิดีโอนะครับ จากนั้นเราคลิกพื้นที่การทำงานของพวกเรานะครับ นะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ก่อนนะครับ พยายามนะครับเลือกฟอนต์ที่มันอ่านง่าย ๆนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าของผมเนี่ยผมอาจจะเลือกเป็นพวกอย่างนี้ไปก็ได้นะครับอย่างนี้สมมุติเนาะผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะอ่านง่ายหรือเปล่านะครับ คลิกตรงพื้นที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ วางลงไปนะครับ ก็จะได้รูปลักษณะตัวอักษร แต่ตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้อ่านง่ายนักนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนตัวอักษรตัวใหม่นะครับอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ ถ้าใครที่ใช้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ที่เป็นเพลงภาษาไทยเราอาจจะต้องนะครับ อาจจะต้องใช้ฟอนต์พวกอังสนานิวนะครับ หรือว่าไทยสารบัญอะไรพวกอย่างนี้ก็ได้นะครับผมขอจัดตำแหน่งนะครับ ท่อนแรกเนี่ยผมจะเอาไว้ข้างบนนะครับ ท่อนที่ 2 ผมจะเอาไว้ข้างล่างอย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราจัดตำแหน่งได้เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องกำหนดนะครับ ก็คือเรื่องของสีตัวอักษรนะครับ สีตัวอักษรเนี่ยท่อนแรกเนี่ยผมจะให้เป็นสีขาวนี่แหละ แต่ว่าผมจะเพิ่มในส่วนของเส้นขอบลงไปนะครับ ฝั่งทางด้านนี้เราเลือก stroke เลือก add ตัวนี้ครับ แล้วก็ปรับค่า stroke ครับ ผมจะเอาสีดำนี่แหละ แต่ว่าผมใส่ค่า stroke ไปสัก 20 ครับ เพื่อให้มันมีเส้นขอบนะครับที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับ จากนั้นผมนะครับ ก็จะทำการนะครับ กดกากบาทออกไปครับ นี่ แล้วก็เอาตัวนี้ครับ ลากมาใส่ในวิดีโอ 2 ครับ นี่ผมจะดูว่าเพลงเนี่ยมันขึ้นตรงจุดไหนนะครับ กดปุ่ม play ดูก่อน
I feel not.
เนี่ยครับ มันขึ้นช่วงประมาณนี้เนาะ ผมก็จะเอาเนี่ยครับ ตัวนี้ให้มันขยับนะครับ ใกล้เคียงกันเนาะ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับฟังดูใหม่นะครับ
I feel nauseous.
ตัวนี้อาจจะต้องขยับเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องให้คนอื่นเนี่ยเขาได้เห็นเนื้อร้องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ขยับเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ
I feel
ตรงนี้นะครับท่อนเพลงเนี่ยจะประมาณนี้ แล้วเวลาที่เราจะทำนะครับ ที่เราจะปาดตัวอักษรเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ผมดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมาก่อน ตัวแรกเลยนะครับ โดยที่ผมจะทำการนะครับคัดลอกตัวพวกนี้ไป แต่ว่าคัดลอกในที่นี้ผมจะเลือกเป็นการสร้าง new layer ขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็จากนั้นผมก็จะบอกตัวนี้ว่าท่อนปาดแล้วกันนะครับ ท่อนปาดท่อนที่ 1 กดปุ่มโอเคไป แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ ผมจะปรับเปลี่ยนสีนะครับ ปรับเปลี่ยนสีไป ก็คือว่าสีตัวนี้ผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วครับ เหมือนคล้ายๆ กับการปาดตัวอักษรไป แล้วก็สโตกนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีขาวแล้วครับ เส้นขอบนะครับ จะเลือกเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ปรับไซส์นะครับ อาจจะให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น 30 ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วกดปุ่มกากบาทไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ผมเอาท่อนตัวนี้ครับมาใส่ตรงนี้ครับ นี่เราจะได้เห็นนะครับมาให้ฟังดูก่อนนะครับ ดูซิว่าท่อนเพลงเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหน
I feel nauseous, believe me.
ตรงนี้นะครับคำว่ามีเนี่ยจบอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการนะครับตัดตรงนี้ออกนะครับ โดยการใช้ Razor Tool ตัวนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นใช้ Selection Tool คลิกตรงนี้กดปุ่ม Delete ออกไป ได้แล้วนะครับให้ฟังดูใหม่นะครับ
I feel nauseous, believe me.
เรียบร้อยนะครับ พอเราได้ลักษณะอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะลองนะครับ ลองกำหนดตัวนี้ให้เป็นเอฟเฟกดูนะครับ ให้เป็นลักษณะที่เป็นมันขึ้นสีน้ำเงินทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ครับ โดยที่เราจะต้องเลือกที่ท่อนตัวนี้ก่อนนะครับ ท่อนปาดตัวนี้ แล้วเราเลือกเอฟเฟกนะครับ แล้วหานะครับคำว่า crop นะครับ CRO นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ CROP นะครับตัวนี้ แล้วจากนั้นเราดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ หรือใครจะลากมาใส่ตรงนี้ก็ได้ ผมเลือกดับเบิลคลิกนะครับ พอดับเบิลคลิกไป บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้น จริงๆมันเกิดแล้วนะครับ เราเลือกที่ Effect Control ตัวนี้ เนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นเราเลือกมาที่ Write นะครับ ก็คือเราจะทำให้มันปาดทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเรากด ที่การตั้งค่าเวลาก็คือการสร้างเฟรมนะครับตรงนี้ แล้วเราก็ลากตัวนี้มาฝั่งด้านนี้เพื่อให้ตัวอักษรสีน้ำเงินเนี่ยมันหายไปก่อน เริ่มต้นนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ อย่างนี้เนาะจากนั้นผมกดปุ่ม play ไปนะครับ
Feel nauseous, believe me.
มันสุดที่ประมาณนี้ครับ มันสุดที่ประมาณนี้ ผมขยับเข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับแล้วจากนั้นนะครับตัวเส้นตัวนี้ ปรากฏว่ามันหายเข้าไปในกรอบครับผมจะใช้วิธีการกดลูกศรนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับฝั่งทางด้านซ้ายเพื่อเอาเส้นตัวนี้เข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยครับตรงนี้เนาะและจากนั้นผมก็จะทำการลากตัวนี้ครับให้มันมีตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับเห็นไหมสังเกตฝั่งทางด้านขวามือนะครับเราลากไปให้มันถึงตัว E เลยครับ เรียบร้อยนะครับแล้วลากกลับไป play ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
I feel nauseous, believe me.
เรียบร้อยนะครับท่อนแรกเราได้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะมาทำท่อนที่2กันนะครับกดปุ่ม play ดูว่าท่อนที่2มันเริ่มตรงไหนนะครับ
Never had.
มันเริ่มจากตรงนี้เนาะแต่ทีนี้ครับท่อนที่2ผมก็จะเอามาใส่เลยเช่นเดียวกันนะครับผมจะลองสร้างนะครับเป็นท่อนแรกนะครับ สร้างเดิมจากท่อนแรกให้มันมาคู่กันอยู่ข้างล่างตรงนี้ก่อน ดับเบิลคลิกตรงนี้เลยนะครับท่อนแรก นะแล้วจากนั้นนะครับผมเลือกเป็น new layer ครับตรงนี้ ผมก็จะบอกว่านี่คือท่อน2กดปุ่มโอเคนะครับ เรียบร้อยเนาะแล้วผมก็จัดตำแหน่งครับให้มันอยู่ด้านล่างอย่างนี้ครับเห็นไหม แล้วก็ไปทำการคัดลอกท่อนที่2มาเลยครับ คัดลอกมา แล้วก็เอามาวางใส่ตรงนี้ครับแทนที่ตรงนี้เลย ขอลบก่อนนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับได้ท่อนที่2เรียบร้อยนะครับ จัดวางตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับท่อนที่2จากนั้นนะครับกดปุ่มกากบาทออกไปครับ เราได้ท่อนที่2มาแล้วนะครับแต่ท่อนที่2ตอนนี้ครับมันไม่มี layer ในการลงแล้วครับเห็นไหมมันสุดแค่วิดีโอ3เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มนะครับ layer ตรงนี้นะครับ layer วิดีโอผมทำการคลิกขวาครับเลือก add tag แล้วก็เพิ่ม track ตรงนี้ครับผมจะเพิ่มมาสัก4 track แล้วกันครับเผื่อไว้ รวมกับของเดิมที่มี3นะครับก็จะเป็น7 track นะครับ กดปุ่มโอเคแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนดู นะครับเป็น7 track แล้วเนาะ จากนั้นนะครับผมก็จะเอาท่อนตัวนี้ครับมาใส่นะครับ มาใส่ในวิดีโอ4ให้มันตรงกันกับตรงนี้นะครับ จะได้เห็นพร้อมๆกัน
I feel nauseous, believe me. Never
นะครับ never นะครับ never มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับตรงท่อนนี้
Never had a Never.
ประมาณนี้นะครับ never ทีนี้เราจะมาทำท่อนที่2นะครับ never had ตัวนี้ครับ เราก็ทำการนะครับดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วเราก็ทำการ copy layer เลยนะครับตัวนี้ ผมก็จะบอกว่าปาด2นะครับ เรียบร้อยเนาะจากนั้นนะครับตรงจุดนี้ครับผมก็จะทำการเปลี่ยนสีเหมือนเดิมครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือท่อนปาดนะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็เส้นขอบด้วยครับ ผมก็จะปรับเปลี่ยนนะครับ เส้นขอบเนี่ย stroke นะครับ ก็จะเลือกเป็นสีขาวเหมือนเดิมเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดกากบาทออกไปนะครับ แล้วก็ลากตัวนี้ครับมาใส่ตรงจุด cursor ตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ลองดูเนาะ
I feel nauseous, believe me. Never
นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูว่านะครับท่อนร้องเนี่ยมันจบที่ตรงไหนนะครับ
Never had a lot of shit come easy.
ตรงนี้นะครับ จบที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมต้องตัดตรงนี้ออกครับ ส่วนที่มันเกินออก ผมใช้ตัว Razor Tool เหมือนเดิมนะครับ คลิกเลือกตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ กดปุ่ม delete ออกไป เรียบร้อยนะครับ ท่อนที่ 2 ตัดถึงแค่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้ครับ เนี่ยผมจะต้องกำหนดเหมือนเดิมเลยนะครับกำหนดเอฟเฟกตัวนี้ครับ แล้วก็ใช้ crop เหมือนเดิมนะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ ตอนนี้ crop ยังไม่ขึ้นในส่วนของตรงนี้ครับ เราต้องดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ crop มาเรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็เลือก write เลยครับ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็กดปุ่มนะครับ สร้าง keyframe ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนตัวนี้ครับ ให้แถบสีน้ำเงินเนี่ยมันหายไป เลื่อนนะครับ เริ่มจากตัว N นะครับหายไปประมาณนี้เนาะแล้วจากนั้นนะครับเราก็ไปดูว่าท่อนสุดเนี่ยมันสุดอยู่ที่ตรงไหน
Never had a lot of shit come easy.
ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อน cursor ตัวนี้เข้ามาหน่อยนึงนะครับ กดลูกศรที่คีย์บอร์ดฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วจากนั้นนะครับ ผมก็เลื่อนตัวนี้เอานะครับ นี่ ถึงตัว Y นะครับ สิ้นสุดตัว Y ก็คือจบนะครับ เรียบร้อยนะครับท่อนนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะต้อง play ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
เรียบร้อยนะครับ พอมันเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับสังเกตดูเนาะสิ่งที่มันเรียบร้อยอย่างนี้ แต่ว่าตัวพวกนี้มันยังคงอยู่ครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ผมก็จะทำการตัดนะครับ ตัดตรงส่วนนี้ออกไปนะครับตัดออกไปโดยการใช้ Razor Tool เหมือนเดิมนะครับ มันเกินมาเนาะส่วนท่อนล่างก็เหมือนกันนะครับ พอท่อนล่างตัวนี้ พอมันจบสิ้นตรงนี้ครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง เราจะทำท่อนที่ 3 แล้วครับนะครับ พอมันจะขึ้น never ตัวนี้ครับตอนนี้เป็นมีแล้วครับ มีจบนะครับ มีจบไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องตัดนะครับ ก็คือตัดตัวท่อนแรกตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ ผมจะใช้ตัว Razor Tool เหมือนเดิม คลิกตรงนี้แล้วก็ตัดออกไปนะครับจากนั้นนะครับ ผมจะเอาอีกท่อนหนึ่งมาใส่แล้วนะครับ เป็นท่อนที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือท่อนนี้ คัดลอก แล้วก็มาที่ตัวโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวแรกเลยครับตำแหน่งตัวแรกเราจะได้ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกมันขึ้นมา สร้าง new layer ครับ แล้วก็เป็นท่อน 3กดปุ่มโอเคไป เรียบร้อยนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนตรงจุดนี้นะครับดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ลบคำตัวนี้ออกไป แล้วก็วางลงไปครับ นี่เรียบร้อยนะครับปุ๊บนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เลื่อนตำแหน่งครับ จัดตำแหน่ง จะสังเกตว่านะครับตัวเดิมเนี่ยมันยังคงอยู่เนาะเราจะต้องไปตัดด้วยนะครับ ตัวเดิมผมปิดกากบาทตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวเดิมนะครับที่มันอยู่นะตรงนี้นะครับท่อนปาดตัวนี้ตัวเดิมมันยังคงอยู่ ผมตัดเลยก็ได้นะครับเนี่ยนี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะซูมเข้าไปดูนะครับ มันเกินกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกใช้ selection tool นะครับ คลิกที่ตัวนี้ กดปุ่ม delete ออกไปนะครับทีนี้เราก็เอาท่อนที่ 2 ออกมานะครับ ตัวนี้มาใส่ใน layer ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูนะครับ มีปุ๊บท่อนล่างขึ้นมาท่อนข้างบนเปลี่ยนรอแล้วนะครับ เปลี่ยนรอแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับดู
Never had a lot of shit come easy. Had to
เนี่ยครับ hatch เนี่ยน่าจะขึ้นประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับพอตัวนี้มันขึ้นประมาณนี้ครับ เราก็ต้องทำ layer ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก1 layer นะครับโดยการที่เราจะคัดลอกจากท่อนที่ 3 นี่แหละตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ new layer เลยครับ ผมก็จะบอกว่าปาด 3 นะครับตรงนี้เรียบร้อยเนาะจากนั้นทำการเปลี่ยนสีครับเหมือนเดิมเลยเลือกเป็นสีน้ำเงิน กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็เส้น stroke ครับเลือกเป็นสีขาวเหมือนเดิมเลยเรียบร้อยนะครับอันนี้อาจจะน้ำเงินเข้มไปหน่อยนะครับ เพิ่มความสว่างหน่อยเรียบร้อยครับ กดปุ่มกากบาทออกไป เราได้ท่อนนี้มาเรียบร้อย ลากนะครับ ลากตัวนี้ลงไปนะครับ นี่จะสังเกตว่านะครับ ถ้ามันมีพื้นที่ว่างนะครับ เราอาจจะใส่ layer เดียวกันก็ได้นะครับแล้วจากนั้นนะครับ ลองกดปุ่ม play ดู
Had to work hard, struggle just to be me.
เรียบร้อยเนาะตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้มันก็จะต้องสุดแล้วนะครับ ผมจะทำการเหมือนเดิมเลยก็คือท่อนปาดตัวนี้ครับ จะสร้างนะครับเป็นตัว crop เหมือนเดิมนะครับ ใส่เอฟเฟกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะจากนั้นนะครับ ลองกดปุ่ม play ดูใหม่เผื่อว่าเราไม่โดนท่อนมันนะครับ
Had to work hard.
ตรงนี้เนาะแล้วเราก็เลือกมาที่ Light เหมือนเดิม สร้างจุดนะครับ keyframe แล้วก็เหมือนเดิมครับปาดนะครับ ให้มาถึงตัว H เลยนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ดูท่อนสุดท้ายครับ
Had to work hard, struggle just to be me.
เรียบร้อยเนาะท่อนนี้ก็ปัด นะครับปัดให้เป็นสีน้ำเงินจนถึงตัว E เลย เรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนะครับกด ลูกศรเลื่อนมา1 keyframe นะครับจากนั้นผมทำการนะครับตัดตัวนี้ออกทั้งหมดเลย เนี่ยครับ ตัดส่วนที่เกินออกทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ เราจะได้เอาออกนะครับ ตัวนี้เผลอคลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่ม delete พวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังกันดูนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had
เห็นไหมครับนี่ก็คือวิธีการสร้างตัวอักษรที่เป็นคาราโอเกะในตัว Premiere Pro นะครับอันดับสุดท้ายก็คือวิธีการ Export ออกมานะครับลองมาที่เมนูไฟล์เลือก Export เลือก Media นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของ Format ตรงนี้ครับเป็น H.264 เลือก Output Name นะครับก็คือสร้างนะครับพื้นที่เก็บแล้วก็สร้างไฟล์นะครับผมก็จะบอกว่าทดลองนะครับทดลอง ไฟล์ที่ 2 แล้วกันนะครับ กดปุ่ม Save แล้วก็กดปุ่ม Export ออกมานะครับ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับการประมวลผล ความช้าความเร็วขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องแล้วก็ตัวชิ้นงานของพวกเรานะครับนี่ก็คือผม Export ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะกลับไปดูนะครับในส่วนไดรฟ์ D ของผมที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ทดลอง2เงี้ยครับกดปุ่ม Play ดู
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just
เห็นไหม ครับ ก็จะได้แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระให้กับผมด้วยเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจนะครับไปเนื้อหาไปหาคอนเทนต์ดีๆมาแนะนำกับทุกท่านได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากกดไลค์ที่เพจ Facebook nana สาระด้วยนะครับ ตอนนี้ ช่องของเราเนี่ยก็ได้มีเพจมาเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ